วันนี้ก็ห้องเรานี่เราก็ออกมาได้ดีว่ะ เสียงรองเท้าเรานี่มันอย่างกับรองเท้าส้นสูง อ๋อนี่ โหวินบรรยากาศดีเนาะนี่ไงกรงนก นี่ไงตรงนู้นที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ตรงนู้นตรงหน้านั้นเขาอะหน้าเคาน์เตอร์เขาอะตรงนู้นเห็นไหมไม่ได้ไกลมากนะจะเป็นบริเวณรอบๆตรงนี้ แล้วห้องเราก็อยู่ตรงนี้เอ้าเราเดินอ้อมเข้าได้เลยเหรอ อันนี้ทางเข้าทางนี้ อ๋อแบตจะหมดนะ อ๋อเราเข้าบ้านเราได้เลยปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ อ๋อนี่ลีลาวดี2อ๋อ นี่ห้องน้ำปะ นี่ห้องเราอยู่นี่ ลีลาวดี1แต่นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้ไงตรงนี้ออกมาได้ป่ะไม่รู้น่าจะเป็นห้องอะไรไม่รู้ อ๋อ ตรงนู้นก็น่าจะเป็นลีลาวดี3ป่ะ เขาก็เรียงไปนะเพื่อนๆบรรยากาศดี ลีลาวดี3ใช่ไหม ใช่ป่ะ